ล่าสุดเช็คเลยเราไม่ทิ้งกัน โอนเงินเข้าเดือนที่ 2 แล้ว จากมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาท ต่อเนื่อง 3 เดือน ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือ 5,000 บาท จำนวน 13.4 ล้านคนแล้ว โดยกระทรวงการคลังได้จ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้วจำนวนกว่า 11 ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ 13.4 ล้านคนภายในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามในส่วนของประชาชนที่มาร้องทุกข์ที่กรมประชาสัมพันธ์นั้นส่วนหนึ่ง เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เพราะข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ซึ่งถือว่าลงทะเบียนไม่ผ่าน ซึ่งมีอยู่ประมาณ 1.7 ล้านคน ซึ่งไม่ได้เข้าไปสู่กระบวนการคัดกรอง โดยกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาหาแนวทาง ช่วยเหลืออยู่ต่อไปสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท รอบแรกวันที่ 8 เมษายน ปี 63 ที่ผ่านมา ซึ่งวันที่ 8 พฤษภาคมจะได้รับเงินช่วยเหลืออีก 5,000 บาท ซึ่งจะตรงกับวันที่ได้รับเงินในเดือนแรก เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับเงินช่วยเหลือในรอบแรก ให้ตรวจสอบว่าได้รับเงินโอนเข้าบัญชีหรือยัง ขณะที่ผู้ที่ต้องการขอทบทวนสิทธิ์ให้รีบไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ภายในวันที่ 10 พฤษภาคม ถ้าหากลงไม่ทันสามารถเดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์ เพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ทางเอกสารถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2563 ล่าสุดคลังประกาศใครขึ้น 2 สถานะนี้เช็คเลย ได้เงินช้าแต่ได้ชัวร์แน่นอน จากที่รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทจำนวน 3 เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดกระทรวงการคลังประกาศปิดรับเรื่องร้องเรียนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอรับเงิน 5,000 บาทในวันที่ 8 พฤษภาคม และจะปิดรับทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 10 พฤษภาคม ปี 63 ซึ่งในการทบทวนสิทธิ์ต้องดำเนินการผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com แม้จะเดินทางมาร้องเรียนกระทรวงการคลังก็ต้องไปรอผลการพิจารณาและตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ส่วนการรับเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์จะให้บริการถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้น เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโดยก่อนหน้านี้นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ที่มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาทจำนวน 12.8 ล้านคน มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว 11 ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ 12.8 ล้านคนในสัปดาห์หน้าทั้งนี้หากได้รับสิทธิ์รับเงินจะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ด้านนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงการจ่ายเงินชดเชยรายได้จากโควิด -19 ว่าในสัปดาห์นี้คลังเตรียมโอนเงินให้ผู้ลงทะเบียนได้อีก 3 ล้านคน ซึ่งจะทำให้มีผู้ได้รับเงินรวมทั้งหมดกว่า 11 ล้านคน โดยแบ่งเป็นวันที่ 5 พฤษภาคม จะโอนได้ประมาณ 800,000 คน วันที่ 6 พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันหยุด 100,000 คน และวันที่ 7-8 พฤษภาคม อีกวันละ 1 ล้านคน ที่สำคัญ ผู้ที่เพิ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแรก จะได้รับเงินเบิ้ล 2 เดือน รวมยอดเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมเป็น 10,000 บาททันที ส่วนใครที่ขึ้นสถานะรอรับสิทธินั้นภายในวันที่ 8 พฤษภาคม จะได้รับเงินแน่นอนช้าหน่อย แต่ได้เงินชัวร์ๆส่วนอีกสถานะคือทบทวนสิทธิ์ หากมีเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบแล้วผ่านเกณฑ์ จะได้รับเงินแน่นอน ล่าสุดคลังเตือนแล้วนะ ใครขึ้นสถานะนี้รีบแก้ไข ก่อนวันที่ 8 พฤษภาคมโดยด่วน จากที่รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ 5,000 บาท จำนวน 3 เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ล่าสุดคลังประกาศปิดรับเรื่องร้องเรียนและลงทะเบียนเราไม่ทิ้งการรับเงิน 5,000 บาทแล้ว ในวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาและจะปิดรับทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 10 พฤษภาคม ซึ่งในการทบทวนสิทธิ์ต้องดำเนินการผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com แม้จะเดินทางมาร้องเรียนกระทรวงการคลัง ก็ต้องไปรอผลการพิจารณาและตรวจสอบ ผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ส่วนการรับเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์จะให้บริการถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2563 นี้เท่านั้น เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา โดยก่อนหน้านี้ นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้า กรณีจ่ายเงิน 5,000 บาท ที่มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิเยียวยา 5,000 บาท จำนวน 12.8 ล้านคน มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว 11 ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ 12.8 ล้านคนในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้หากได้รับสิทธิ์รับเงินจะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด โดยล่าสุด ใครที่ขึ้นสถานะยังรอตรวจสอบเหมือนเดิมมีสิทธิ์อดรับเงิน โดยหากใครขึ้นสถานะแบบนี้รีบตรวจสอบด่วน ส่วนใครที่มีสิทธิ์ได้เงินแล้ว แต่ชื่อและเลขบัญชีไม่ตรงกันรีบแก้ไขด่วน เพราะอาจจะอดรับเงิน 10,000 บาทด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามขอแจ้งให้ผู้ผ่านการตรวจสอบ แต่ยังไม่ได้รับเงิน 5,000 บาท เพราะมีชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ ลงทะเบียน ซึ่งมีจำนวนมาก ให้รีบมาลงแก้ไขข้อมูลเว็บไซต์ ตรงปุ่มสีเหลือง เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน เพื่อให้ระบบเร่งตรวจสอบและโอนเงินให้ในรอบถัดไป รวมถึงขอแนะนำให้ผู้ได้รับสิทธิ์ไปผูกพร้อมเพย์ผูกบัญชีกับเลขบัตรประชาชน เพราะจะทำให้การโอนเงินรวดเร็ว โดยไม่ต้องเข้ามาแก้ไขข้อมูลเลย ส่วนกลุ่มผู้ที่ยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม 400,000 คน จะต้องรีบมาให้ข้อมูลผ่านออนไลน์โดยเร็ว ไม่เช่นนั้นระบบจะไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลหรือจ่ายเงินให้ได้ ล่าสุดเช็คเลย คลังโอนเงินเพิ่มอีก 1 ล้านรายเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระทรวงการคลังจะเริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชี ผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านมาตรการช่วยเหลือจากเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันเพื่อรับเงินช่วยเหลือจำนวน 5,000 บาท ในวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งในวันที่ 8 พฤษภาคมจะโอนเพิ่มอีก 1 ล้านคน และที่สำคัญ ที่ผ่านเกณฑ์การได้รับสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท จะได้เพิ่มอีกเป็น 2 เดือน คือเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแรก และจะได้รับเพิ่มอีก จากการรวมยอดของเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม รวมเป็นจำนวน 10,000 บาท ซึ่งในตอนนี้เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันได้ทำการปิดเว็บไซต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังสามารถเปิดให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ หากท่านใดที่อยากตรวจสอบว่าตัวเองผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนหรือไม่ สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ผ่านทาง www เราไม่ทิ้งกัน .com ล่าสุดเช็คด่วน 2 สถานะนี้อาจพลาดรับเงิน 10,000 บาท จากที่รัฐบาลได้เปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาท ต่อเดือนจำนวน 3 เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นั้น ล่าสุด กระทรวงการคลังประกาศปิดรับเรื่องร้องเรียนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงิน 5,000 บาท ในวันที่ 8 พฤษภาคม และจะปิดรับทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 10 พฤษภาคม ซึ่งในการทบทวนสิทธิ์ต้องดำเนินการผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com แม้จะเดินทางมาร้องเรียนกระทรวงการคลังก็ต้องไปรอผลการพิจารณาและตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ส่วนการรับเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์จะให้บริการถึงวันที่ 15 พฤษภาคม เท่านั้น เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 18 น.โดยก่อนหน้านี้นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ที่มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาท จำนวน 12.8 ล้านคน มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว 11 ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ 12.8 ล้านคนในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้หากได้รับสิทธิ์รับเงินจะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด โดยล่าสุดใครที่ขึ้นสถานะยังรอการตรวจสอบเหมือนเดิมมีสิทธิ์อดรับเงิน โดยหากใครขึ้นสถานะแบบนี้รีบตรวจสอบด่วน และหากใครมีสิทธิ์ได้เงินแล้ว แต่ชื่อและเลขบัญชีไม่ตรงกัน รีบแก้ไขด่วน เพราะอาจจะพลาดอดรับเงิน 10,000 บาทด้วยเช่นกัน